สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ MTS Gossip Gold นะคะ วันนี้อยู่กับไอแล้วก็เกมนะคะ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้เป็นไงครับหัวข้อเรา Gold vs Bitcoin เลย
ค่ะ
นะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็เป็นกระแสนะครับสำหรับตัวทองคำด้วยแล้วก็ตัว
ใช่
Bitcoin ด้วยเพราะว่าวันนี้เรามีทางด้านของประชุมนะประชุมสำคัญนะครับช่วงเวลาก็คือตอน
ใช่ค่ะ ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นศึกชี้ชะตาเลย
ใช่
ว่าทองจะอยู่หรือทองจะไป
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คเสียงกันก่อน ลูกค้าที่เข้ามาได้ยินเสียงชัดกันไหมเอ่ย
นะครับ
นะถ้าเกิดชัดรบกวนบอกชัดนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะกลายว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีผิดพลาดนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอลูกค้าท่านอื่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เพราะช่วงนี้เราที่เอาบิตคอยน์มานำเสนอเพราะว่าเป็นกระแสด้วยนะคะ แล้วก็
ตอนนี้
มันคู่กับทองนะคือบิตคอยน์
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ทาง
นะคะ
MTS ของเราเนี่ยนะครับก็มีสินค้านะครับเป็น Bitcoin Future นะครับ
ใช่ที่สามารถเทรดได้แล้ว
ที่เข้ามาให้นักลงทุนไทยเนี่ยได้ลองได้เทรดแล้ว
ใช่เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่แบบว่าบาดเจ็บกับทอง อยากจะแบบเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงครับผู้ใดนะครับอยากเล่นทองด้วยอยากเล่น
ใช่
Bitcoin ด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็มาเทรดในหน้ากระดานเดียวกันเลย
ใช่ เสียงเบานะคะ ลูกค้าบอกคนเสียงเบานะคะ
เดี๋ยวเราเข้าใกล้ไมค์กว่านี้นิดนึงนะไมค์มันดังได้แค่นี้คุณไอ
อ่ะโอเคค่ะ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราต้องมาสรุปทางด้านของประเด็นข่าวก่อนเนาะประเด็นข่าว
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวดูซิวันนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวข่าว นะครับ ตัวข่าววันนี้ก็อย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็คือเฝ้ารออยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของ
การประชุม
การประชุมนะครับ การประชุมสำคัญเลยนะครับ ของทาง Federal Reserve หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ใช่เขาจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคะ
นะครับผมซึ่งช่วงเวลาก็คือช่วงเวลาตอนตี 1นะครับ
ซึ่งบ้านเรา
ใช่โดยประมาณผมหาปัญหาผมหาไม่เจอนะครับ ส่วนในระหว่างวันนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ มันจะมีทางด้านของตัวเลขเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดเกี่ยวกับภาคก่อสร้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็น building permit นะครับ housing start นะครับแล้วก็
Housing Start ใช่
import price พวกนี้มันจะเป็นกล่องเหลืองและตลาดอาจจะไม่ได้โฟกัส
ใช่ ไม่ได้โฟกัสมาก
นะครับ อาจจะส่งผลให้ราคาในช่วงนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวน้อยอยู่ เพื่อรอทางด้านของข่าวในช่วงดึกนะครับตี 1นะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้มาดูข่าวบ้างนะครับ ว่าแนวโน้มเนี่ย ทางด้านของธนาคารกลางเนี่ยเขาจะพูดอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่นักลงทุนเนี่ยเขาคาดหวังกันนะครับ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการปรับ
อัตราดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ย นะครับ ว่ามันจะมี เหมือนทางเฟดเนี่ย plan ออกมาบ้างไหมว่าเฮ้ย จากตัวเลขเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นนะครับ ภาวะเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลให้การปรับดอกเบี้ยเนี่ยมันเร็วขึ้นไหมนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
QE ของเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีการอัด ตัวเงินเข้ามาในระบบอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ในกรณีที่เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นแล้วนะครับ เขาอาจจะมีการปรับลดนะครับ ปรับลดทางด้านของ QE ลงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิด มันมีเขาเรียกว่ามันมี คำพูดที่หลุดออกมานะครับ จากทางด้านของประธานเฟดก็ดีหรือว่าทางเฟดเองเนี่ยนะครับมันจะส่งผลนะครับ ส่งผลต่อนักลงทุนทันทีเลยนะครับ เป็น ถ้าเกิดผม ให้มุมมองนะ ถ้าเกิดมีพูดเรื่องพวกนี้ ออกมาเนี่ย ผมว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะไปก็คือขึ้นนะครับแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ทองก็จะร่วงงั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันก็จะผลักดันให้ตัว ทองเนี่ยมันเขาเรียกว่าทำโลใหม่
ใช่นะคะ
นะครับ ผมก็วันนี้มาจับตากันช่วงประมาณตี
ใช่
1 ตี 1:30นะครับ ผมใครที่
หลักๆก็มีอะไรนะคะดอกเบี้ยใช่ไหมคะเงินเฟ้อด้วยไหมเอ่ย
ใช่ครับหนึ่งเลยเนี่ย เงินเฟ้อด้วยนะครับ
นะคะ
แล้วก็ทางด้านของ QE ธนบัตร
ใช่อ่ะโอเคค่ะก็มาจับตาดูว่าวัดคืนเนี้ยมันจะเคลื่อนไหวไหม
นะครับ บางทีอาจจะแป๊กก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือแป๊กก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่าอ๋อดีอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีแผนในเร็วๆนี้
ใช่ก็เหมือนแบบหลายๆคนคะก็ส่งกันว่าตลาดอ่ะคือแบบเหมือนแบบอย่าไปใส่ใจช่วงนี้มากเพราะว่าเฟดจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้
ใช่ครับเป็นไปได้
ใช่
ถ้าเกิดการที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็จะส่งผลอีกแง่หนึ่งแล้วว่าอ๋อไอ้ที่มันลงมาแล้วทองที่มันลงมานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมีการช้อนซื้อกลับขึ้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่อาจจะไม่ได้กลับไปแรงเลย อาจจะวิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลับไป sideway เหมือนเดิม
จะไปทำกรอบหรือว่าไปสร้างฐานใหม่อะไรประมาณนี้
ไป สร้างฐานประมาณนั้นได้
เพื่อจะไปทางต่อก็ว่ากันไปนะคะ
นะครับผมโอเคนะแต่ไงเราก็ต้องอยู่ดึก <laughs> รอลุ้นกัน
รอลุ้นกันนะคะ
นะครับ มาดูทางด้านของ เทคนิคกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นกราฟนิดนึงนะครับทางด้านของเทคนิค
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ย้อนหลังกลับมานิดนึงก่อนนะครับเล่า
ถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็คือร่วงมาตั้งแต่2-3 วันที่แล้วนะเริ่มทยอยร่วงดีกว่าเริ่มค่อยๆทยอยแบบทำ
ใช่ใช่ครับ
low ทำ low ทำ low แล้วก็มาช่วงวันเนี้ย2 วันเนี้ยก็คือมาสร้างกรอบเป็นเหมือน sideway นะคะเพื่อการเลือกทาง
ใช่ครับก็คือแบบ
นะจนเตรียมลงต่อไหมเอ่ย
ใจจริงอ่ะผมมองว่า วันนี้ มันจะไม่เล่นกันวันนี้ มันอาจจะสวิงให้เห็นเป็นข่าวแรงก่อนเราเล่นกันอีกวันนึง
ใช่หลอก ใช่ไหม มันหลอกใช่ไหมคะ
อันนี้คือมุมมองส่วนตัวครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเชิงที่ว่าแบบว่าเฟดยังไม่ได้ทำอะไรนะ
ใช่ค่ะ
คุณนายมองเลยครับเฟด
มองตาค่ะ
ครับก็คือเฟดยังไม่ได้ทำอะไรนะ อาจจะเหมือนประมาณว่ารอดูท่าทีก่อนอาจจะไปสรุปอีกทีใน quarter ที่3หรือว่าช่วงเดือนสิงหาคม อันนี้ผมมองว่าทองเนี่ยน่าจะวิ่งเข้ากรอบเดิมของมันนะครับ rebound กลับขึ้นไป
มีลูกค้าแซวมานะคะนั่งทับมือรอเทคนิคนะคะถูกต้องค่ะคืนนี้ถ้าเกิดแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่มั่นใจหรือแบบหลายๆแบบฟังข่าวมาคนนึงก็บอกว่าราคาจะไปนะ
<laughs> ดีครับ จะหลุดนะ
หรือเฟดจะไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ค่ะนั่งทับมือไว้ก่อนเขาบอกลูกค้าหลายคนแซวมานะคะทับมือไว้ก่อนรอเทคนิคนะคะ
ดีครับ นะครับ ก็คือเรารออะไรที่มันชัวร์ก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพทางเทคนิคแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เราประเมินกรอบให้นักลงทุนก่อนนะครับ เสียงดังและเสียงเบาและกล้อง
กล้องมันกล้องใช่ไหมคะ
งั้นคุณนายคุณต้องเอาปากเข้ามาใกล้กว่านี้
เสียงเบาเสียงคุณอะเพราะว่าเสียงดังนะ
อ๋อครับโอเคเรามาดูทางด้านของ
มาดูแนวกัน
ภาพทางเทคนิคนะครับ ก็จะตีกรอบให้เห็นเลยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยแนวรับที่เราเห็นชัดเจนก็คือเป็นแนวโลของ เมื่อวันที่14นะครับ2วันก่อน นะครับ 2วันก่อนใช่จะอยู่ที่
วันที่ 14 ก็คือ 1
1844นะครับบริเวณโซนเนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็จะประเมินแนวรับ เป็นโซนไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันหลุด1844ลงมาเนี่ยหรือว่าโซนบริเวณ1840นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามันทำโลใหม่อ่ะ
เสียงเบาจริงๆนะคะนี่อันนี้ดังไหมคะ
ขอโทษที <laughs> นะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันเป็นลำโพงเรา นะครับโอเคนะครับน่าจะดังขึ้นแล้วเนาะดังขึ้นแล้วนะโอเคครับ
ดังขึ้นไหมคะ อ่ะ
จะเล่าต่อนะครับก็คือถ้าเกิดมันหลุดโซนบริเวณ
มาดูต่อ
1,844 ลงมาเนี่ยนะครับความหมายของมันก็คือว่าตอนนี้ราคาเนี่ย มันทำโลใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับไอ้โลใหม่ตรงเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพขาลงที่มันชัดเจนขึ้น
ชัดเจนขึ้น
นะครับหลุดมาก็คราวนี้ก็จะฟอร์มเป็นในรูปแบบของขาลงที่ชัดเจนนะครับซึ่ง
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้มันโซนประมาณ1844ถึง1840นะครับเนี่ยให้เราเฝ้าให้ ทุกท่านเนี่ยเฝ้าระวังคืนนี้เลยถ้าเกิดมันมี กระชากหลุดลงมาบริเวณนี้นะก็ระมัดระวังตัวหรือว่าเป็นจุดที่
ใช่ค่ะ
follow sell ถ้าเกิด ข่าวต้องสนับสนุนด้วยนะก็คือเป็นมีแผนนโยบายอะไรออกมาที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายเก่าในเร็วๆนี้นะครับเช่นลด QE หรือว่ามุมมองต่อดอกเบี้ยมันเร็วขึ้นประมาณนี้ครับมันก็จะส่งผลให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นแล้วทองเนี่ยจะเบรกทะลุแนวรับลงมาได้นะครับถ้ามันทะลุลงมาเนี่ยกลยุทธ์การเทรดก็คือฝั่งขา sell เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีแท่งที่ทิ้งลงมายาว
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้จะ follow ได้นะครับแล้วก็เป็นจุดเฝ้าระวังของคนที่ถือ buy ไว้
ฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คือนี้ถ้าเกิดมันมาเทที่44ใช่ไหมคะแล้วถ้าถามว่าย้อนกลับไปสามเส้นไปนั้นประมาณ48ซึ่ง48เนี่ยเป็นแนวที่ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะ
นะครับ อันนี้คือเป็นแนวรับ
ใช่เพราะฉะนั้น
ระยะสั้นของวันนี้
ใช่ค่ะคือมองเนี่ยสามแท่งดูเลยนะคะแบบสองสามดูใหญ่เป็นภาพใหญ่ใช่ไหมคะเป็นรูปตัวอะไรสักอย่าง
นะครับเป็นจริงๆมันเป็น
เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองเนี่ยถ้าหลุดแนวเนี้ย
สามโล
คือถ้าหลุดแนวเนี้ยคือได้เลย
อ๋อคุณ
follow ได้เลยค่ะ
ไอสายสั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องรอหลุดโลเก่ามันแต่ว่า
ไม่ต้องรอใช่ค่ะถ้าหลุดแนวเนี้ย
หลุด โลเมื่อวานเนี่ย follow sell ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับจริงๆเป็น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไอ้นี่เหมือนกันนะฉาบฉวยดีเหมือนกันเพราะว่าคนเนี่ยต้องเก็งข่าวมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราเห็นจังหวะมันมีการย่อตัวลงมานะเหมือนจะลงไป test low เราเก็บส่วนต่างระหว่างโซนนี้ได้เลยนะครับประมาณแถวๆประมาณ52ประมาณนี้หรือเปล่า52แล้วเก็บมาถึงประมาณ40กว่า
เสียงที่ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ยิน
อ๋อเสียงคุณไอไม่ได้คุณไอต้องเข้าใกล้ไมค์ไง
โอเค นี่หัวเราจะชนกันอยู่แล้วนะคะเนี่ย
นะครับ
โอเคก็คืออย่างเนี้ยคือฉาบฉวยได้เพราะบางทีอะถ้าเราไปรอละ เล่นเหมือนไปรอข่าวใช่ไหมคะแล้วถามว่าให้มาวัดที่คุณเจวัดเนี้ยคืออันนี้เป็นสายยาวเล่นได้ถ้าสายสั้นนะคะคือแค่หลุด48นะคะ48 follow ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดข่าวบวกกับข่าวอ่ะไอ้มั่นใจเลยว่าไม่มีใครซื้อราคาทัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบเขาเรียกว่าดักไว้ก่อนเล่นดักไว้ก่อนประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสียงอู้อี้มากเลยบอกว่าแบบน่าจะเป็นไม่น่าเป็นที่เราแล้วแหละเป็นที่ใหม่
ใช่ใช่เพราะเราพูดดังนะ
เราพูดดังมากเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว มันปรับ
มันทำอะไร
โอเคนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับวันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับมาต่อกันสมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่หลุดเนี่ยอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดมันหลุดลงมาล่ะอย่างเช่นทางเฟดเนี่ยเขาเรียกว่า
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ อันนี้เราแบบพูดเสียงดังมากนะในห้องเนี่ยเสียงเราสองคนดังมากเลย
มันดีเลยมันดี ถ้าเกิดมันหลุดลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันหลุดลงมาเนี่ยมันจะเห็นแนวไหนเป็นแนวต่อไปนะครับที่เราประเมินไว้ นะครับถ้าหลุดโซนบริเวณนี้มานะครับมันอาจจะเห็นประมาณ ผมว่าถ้าเกิดมันแรงอ่ะมันต้องลงประมาณ10
1,831
ประมาณ 31 32นะครับแล้วถ้าเกิดหลุดไกลเลยภาพใหญ่จะไปแถวๆประมาณ
ใช่ค่ะ
1,800 ถ้วน
หรือ 1,795 นะคะ
ถ้าแรงขนาดนั้นก็คือโอ้โห
แต่ว่าถามว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่
เป็นไปไม่ได้นะ
จำเป็นจริงๆนั่งทับมือไว้ค่ะ
ใช่ครับแต่กรณีกลับกันถ้าเกิดมันไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่ายังไม่ส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมแล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับผมก็ให้นักลงทุนมองที่แถวๆเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ บริเวณสองโซนนี้นะครับเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวแนวต้านได้นะเพราะว่าเทรนด์มันชัด
55 56นี้บายได้ไหมคะถ้าเกิดไม่เกิดอะไรขึ้น
มันผมมองว่ามันได้ไปนะแต่ถ้าเกิดจะ
ได้ไปใช่ไหม
buy บริเวณนี้ใช่ไหม55 56คุณก็ต้องมี stop loss อยู่แล้วเพราะว่ามันสวนกระแสของเทรนข่าวไง
อ๋อ
นะครับแต่ stop loss คุณต้องเป็นใกล้ๆหน่อยนะครับใกล้ๆ
นั้น แต่ถ้าปลอดภัยแสดงว่าสักขึ้นไปประมาณ 1,664 เนาะ ปลอดภัยไหม
ถ้าเกิดเราเห็นจังหวะประมาณว่าผมว่านะถ้าเกิดมันลงมา แถวๆโซนผมว่ามันหลุด52มาแต่ยังไม่หลุด44อ่ะ
ค่ะ
เราเห็นแท่งพวกแรงซื้อกลับอันนั้นอาจจะช้อนนะเพราะอาจจะกลับมาวิ่งในกรอบอีกทีนึง
โอเค
นะครับแต่ถ้าเกิดกลับกันเนี่ยจุดที่เล่นอีกแบบนึงก็คือเล่น follow buy
ใช่ค่ะ
เหมือนเล่น buy stop อะครับจังหวะเบรกเอาเนี่ยก็ดูว่าราคามันหลุดโซน high อันนี้ไปหรือเปล่าประมาณ
อืม
60 กว่าๆนะครับ62 65บริเวณนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ไปจุดแถวแนวต้านด้านบนนะครับ1870หรือว่า1876 โดยประมาณ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มองได้สองแบบนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเกิดความเสี่ยงไหมถ้าเรามานั่งรอข่าวก็มานั่งรอฟังด้วยกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
นะมองได้สองแบบ ตีหนึ่งผมหลับ
เพราะว่ามันไม่เราไม่ได้การันตีนะว่าเอ๊ะข่าวมันจะต้องออกมาแบบนี้นะหรือบางทีอาจจะไม่เกิดอะไรเลยขึ้นเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ อาจจะเล่นหลังข่าวก็ได้เพื่อความปลอดภัย ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะเสียงมันเบามันเป็นที่ไมค์อ่ะ
ไหนนะ เดี๋ยว น่าจะเป็นปัญหาจากที่ไมค์อะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ไมค์ นะครับต้องขอประทานโทษด้วยไหม
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราพยายามแก้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าทำให้ดีอันนี้จะพยายามพูดให้ดังนะคะนี่ได้ยินชัดไหมคะ ชัดไหมเอ่ยลูกค้าขา
นะครับโอเคไม่เป็นไรเรา part ของเราต่อไป นะครับ
ได้ค่ะ
ก็คือจบไปแล้วเรื่องทองนะครับ ก็ให้กรอบกับการเล่นไว้ประมาณนี้นะครับ
นี้สั้นๆนะคะโอเค
ก็คือถ้าเกิดข่าวดี follow sell นะครับ แต่ถ้าเกิดข่าวไม่มีอะไรนะครับ เป็น sideway ในกรอบเล่นตาม
ค่ะ ไปนี้ไป
กรอบแนวรับแนวต้านได้
ค่ะคราวนี้
นะครับ
มา
ประเด็น ที่
คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อว่าเอ้ยถามว่าทองเนี่ยเล่นแนวนี้ลูกค้าบอกชัดบางคนชัด
อ๋อ
โอเคคราวนี้ถามว่าทองอ่ะมันเป็นแบบนี้แล้วถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าเอ้ยแล้วถ้าช่วงเนี้ยผมเนี่ยถือบิตคอยอยู่แล้วอยากจะเล่นอยากเล่นไงดีคะคุณเจมจะแนะนำยังไงดีเอ่ย
นะครับสำหรับบิตคอยเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวทองกับบิตคอยเนี่ยมันเป็นสกุลเงินทางเขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์
ที่มีความเสี่ยงใช่ไหม
จริงๆมันเป็นสินทรัพย์ปลอดความเสี่ยงหรือ
อ๋อ
safe haven นะครับที่นักลงทุนเนี่ยจะโยกจากตัวดอลลาร์มาพูดง่ายๆคือมันเทียบกับดอลลาร์นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่ามันจะไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกัน นะครับแต่คราวนี้มาดูกราฟบิตคอยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างตัวบิตคอยเนี่ยผมดูภาพ
อ๋อ
time frame เป็นระยะ สั้นๆของมันนะครับ
ค่ะ
time frame H1 เนี่ยคือมันเกิดแรงเขาเรียกว่ากลับตัวแล้วนะครับบริเวณที่มันลงมาทำ low แถวๆประมาณ 30,000 ดอลลาร์นะครับ 31,000 ตรงนี้
ค่ะ
นะครับแล้วการเกิดของมันตรงนี้นะครับมันเขาเรียกว่ามัน อาจจะจบขาลงแล้วหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่าลงมา test แนว มันมา test แนวรับสำคัญแล้วเด้งกลับขึ้นไป นะครับแล้วคราวนี้มันไปพักตัวอยู่แถวๆบริเวณ ดูภาพ แถวๆ 40,000 นะครับซึ่ง 40,000 ตรงนี้เป็นแนว 40,000 41,000 แล้วกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญของมันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดคืนนี้เฟดเนี่ยออกมา <laughs> นะครับก็คือคืนนี้มันขึ้นอยู่กับดอลลาร์แล้วล่ะว่าทิศทางมันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดมันไปส่งผลบวกต่อทางด้านของดอลลาร์ นะครับมันก็จะส่งผลให้
คอยก็มีโอกาสร่วงลงมาได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องมันทำให้มีโอกาสร่วงลงมาได้
แล้วบิตคอยเนี่ยมันร่วงเร็วกว่าทองไหม
แต่ ถามถึงความผันผวนน่ะ
ค่ะค่ะ
คือมันผันผวนกว่าลงแรงกว่าแต่ว่าในวันสองวันที่ผ่านมาครับมันมีกระแสดีเข้ามามันเลยผลักดันให้ตัวบิตคอยขึ้นหนึ่งเลยเนี่ยทางเทสลานะครับเขาเหมือนออกมาแพรมๆมาว่าเอ้ยมีโอกาสจะกลับมารับ
กว่าใช่ไหม ค่ะ
ชำระเงินด้วยบิตคอยอีกรอบนึงนะ
อืม
ครับสองเนี่ยทางด้านของบริษัทใหญ่ที่ถือบิตคอยอย่างตัว MicroStrategy นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
ทางด้านของ CEO เลยนะครับเขาบอกว่าเขาขายหุ้นประมาณ เยอะพอสมควร
ใช่ไหมคะ
น่าจะพันล้านดอลลาร์
ค่ะ
เพื่อมารอซื้อบิตคอยแต่ตรงเนี้ยผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าซื้อไปแล้วแล้วค่อยมาบอกข่าวหรือเปล่าเป็นไปได้นะครับมีสองกรณีนะครับสามเนี่ยทางด้านของพอดูดอโจนนะคนนี้ก็คือเป็นเซียนเหมือนกันนะครับเป็นเซียนในตลาดทุนในตลาดเก็งกำไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอะ
นะคะ
จะซื้อบิตคอยน์เหมือนกันนะครับมีรายใหญ่3รายออกมาบอกว่าจะซื้อมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ว่าซื้อไปแล้วแล้วรอทุบหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของคืนนี้มันมีประเด็นสำคัญนะของเฟดไงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ถ้าเกิดมันหลุดไปได้ครับโซน 40,000 ตรงนี้เป็นโซนสำคัญเลยถ้าเกิดมันกลับขึ้นไปได้คือ confirm ทางด้านของ การกลับตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิด หลุดไปไม่ได้ก็กลับมาเป็น sideway อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบริเวณแนวซื้อสำคัญก็ประมาณ 38,000 นะครับถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยอย่างผมเป็นคนเทรดไงผมก็รอแถวๆช่วงบริเวณเนี้ย
แสดงว่าหมายถึงว่าสำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตวันนี้ใช่ไหมคะ
สักรอบหนึ่ง ที่มีพอร์ตอยู่แล้ว
ราคาตรงไหนเอ่ยน่าซื้อ
38,000เลยดอกแรกใกล้ๆ
เนี่ยถามว่าราคาบิตคอยน์มันเคยลงมันเคยอยู่ประมาณ 6,000 5,000 6,000 แล้วตอนนี้มันขึ้นมา 40,000-50,000 เนี่ยถามว่ามันยังน่าซื้ออยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆถ้าเกิดเป็นสาวกนะใครเป็นสาวกบิตคอยน์เนี่ยบอกเลยว่าเขามองถึงทางด้านของอนาคตซึ่งบางสถาบัน
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าบางนักวิเคราะห์บางเจ้าให้เป็นหลักแสนเหรียญนู่นนะครับแต่คราวนี้มันการปรับฐานของมันเนี่ยมันลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากศูนย์ไป 60,000 แล้วลงมา 30,000 เนี่ยปรับลงมาครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันอยู่ในราคาตรงกลางของมันพอดี นะครับแต่ว่า
แต่ถามว่าจากที่มันขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีกระแสนะคะแต่พอมีกระแสปุ๊บ
กระแสมา
มันก็เลยทำให้จากการที่มันขึ้นจากศูนย์ไป 60,000 แล้วมันร่วงลงมา 30,000 ภายในคืนเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเล่นยากอยู่ไหมหรือว่าแบบเหมือนเพราะลูกค้าหลายคนอาจจะกลัวแหละว่าถ้าวันนี้มีเฟดออกมาแบบเนี้ยถ้าซื้อตรงไหนที่จะปลอดภัยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
โซนบริเวณก็ 38,000 นะถ้าเกิดลงแรงปืดแท่งยาวๆไปรอแถวๆประมาณ
38,000นะคะ
35,000 ก็ได้
35,000 คะ
ใช่
3,000 เหรียญเลยนะ
ใช่ครับมันวิ่งแรงมันวิ่งที่เป็นหมื่นใช่ใช่ครับมันวิ่งที่เป็นหมื่นอย่างตัว
ใช่ไหม
Bitcoin Micro Future ของเรามาบอกก่อนแล้วกันทุกๆการวิ่งของ
ค่ะ
Bitcoin 100 เหรียญ
ค่ะ
กำไรขาดทุนคือ10 เหรียญ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด Bitcoin วิ่ง1,000ก็กำไรขาดทุนคือ100 เหรียญวิ่ง 10,000ก็กำไรขาดทุน
ค่ะ
1,000 เหรียญ
อ๋อโอเค
อยู่ในสัดส่วนที่
ที่พอดี
พอไหวกัน
เพราะว่าเราพยายามปรับสัดส่วนให้ลูกค้าสามารถแตะต้องและถูกต้องได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยคือมันไม่ size มันไม่ใหญ่จนเกินไป
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ถ้าเกิดข่าวมันไม่ดีจริงๆอ่ะแล้วบิตคอยน์มันแรงเงี้ยคุณ follow sell ได้เลย
ได้ดีโอเคเนาะอันนี้เราก็รู้แล้วว่าไม่รู้อันไหนจะปังแบบไหนก็ไม่รู้นะคะทั้งทองหรือบิตคอยน์เพราะฉะนั้นถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยหรือมันแบบเสี่ยงสำหรับวันนี้นั่งพับมือค่ะนั่นคือเทคนิคที่ดีที่สุด
นะครับ รอ ครับ ครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เรามีน้ำจิ้มกันแล้วนะก็ต้องไปรอลุ้นอีกสำหรับนักลงทุนที่มีสถานะถือกันไว้
อ่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอย่างถ้าเกิดเป็นผมมองไงผมมองว่าส่วนใหญ่นะข่าวออกเนี่ยสะบัดก็คือทั้งขึ้นทั้งลงแรงแต่ว่าอีกวันหนึ่งมีเอฟเฟกต์มันจะมาหลังเสมอ
ใช่เพราะว่า ใช่ หรือไม่มันจะเอฟเฟกต์ก่อนข่าวก็มีนะ
มีสองอย่าง
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังกันนิดนึงนะคะลูกค้าทุกคนที่มีพอร์ตไม่ว่าจะพอร์ตบิตคอยน์หรือว่าทองนะคะก็ควรจะตั้ง
ใช่ครับ
stop loss นะตั้งกำไรตั้งคือพยายามแบบวางแผนการลงทุนให้ดีๆนะคะ margin พอไหมหรืออะไรเงี้ยควรวางแผนทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายเมื่อเวลามันเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องมีแผนเรียกว่ามีแผน
นะคะ มีแผนกันนิดนึงนะคะ
สองนะครับโอเค
ขอแนวทางทองอีกรอบนะคะ คืออาจจะไม่ได้ยินอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่กราฟทองก่อนค่ะ
ได้ครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยอย่าง
กลับไปกราฟทองโอเค
เรามาตลาดคริปโตเกินไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสำหรับตัวแนวทางทองเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ กรณีที่ เฟดเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่า แผนนโยบายที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเช่นมีมุมมองแนวโน้มว่าเฮ้ยอาจจะปรับลดทางด้านของ ปรับเพิ่มผมพูดผิดเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นไหมนะครับตามแผนยาวของเขาหรือ2เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของวงเงิน QE นะครับอาจจะลดวงเงิน
ปรับเพิ่มค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
QE ลงนะครับตรงนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าทางด้านของ ตัวภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะครับจะสนับสนุนของฝั่งของดอลลาร์
ใช่ค่ะ
นะครับให้ดอลลาร์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเหมือนขึ้นนะครับแล้วจะไปส่งผลกระทบต่อทองคือน่าจะหลุดทำโลใหม่นะครับซึ่งทางเราประเมินแนวโลไว้
ใช่ ซึ่งแนวโลไว้ที่44 1844
โซน44ถึง
ใช่ค่ะ
40นะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีนโยบาย
ประมาณนี้ล่าสุด
เดิมๆเลยนะครับก็บอกว่าไปรอไตรมาส quarter 3เดือนสิงหา
ใช่ค่ะ
นะครับก็อันนี้อาจจะเป็น sideway ออกข้างหรือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเป็นขายเขาเรียกว่าขายดอลลาร์นะครับแล้วก็มา
ก็รอไปดู
ซื้อพวกนี้
buy แถว1,861เอ้ย664ถึง 65เนี่ยอาจจะไปเป็นช่วงขา
ใช่ครับ
buy ได้
ใช่แล้วก็ไปปิดแถวๆประมาณแนวต้านสำคัญคือ1876 นะครับเป็น200วันแล้วเป็นแนวตัว
ใช่
Fibo
ค่ะ หลักๆทองมีแนวแค่นี้ก่อนเนาะ
retracement พอดี
เพราะว่าจริงๆวันนี้ตัวเลขช่วงทุ่มครึ่งไม่ได้มีตัวอะไรโฟกัสมากนะคะเป็นส่วนทางแบบนั้น
ใช่ครับ นี่เราไม่ได้เปิดเลยเนี่ยแล้วราคาก็ไม่ได้วิ่งด้วย
ไม่วิ่งด้วยนะคะ
ครับโอเค
ราคาเหมือนก็หยุดรอข่าวเหมือนกับพวกเรานี่แหละค่ะ โอเคเนาะยังไงเดี๋ยวเราฝากในส่วนของทางด้านบริษัทก่อนนะคะ
นะครับ ก็
ของเราก็จะมีงานสัมมนานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์เราค่ะ แล้วก็จะเข้าไปดูในเกาะที่งานสัมมนาได้ว่าของเรามีจัดสัมมนาอะไรบ้างเป็นสัมมนาออนไลน์นะคะ ก็จะมีนักวิทยากรหลาย ๆ ท่านนะคะ ให้ความรู้อะไรเงี้ยสามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าใดที่สนใจเกี่ยวกับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นทองคำเองบิตคอยหรือว่าจะเป็นทองแท่งหรือฟิวเจอร์ต่างๆ สามารถโทรเข้ามาได้ที่บริษัทหรือว่า add ไลน์เข้ามาเลยที่ @MTSGOLD นะคะ หรือถ้าสนใจเกี่ยวกับ spot สามารถติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 02 770 7771 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันอีกทีวันพุธหน้านะคะ ต้องมาดูกันว่าหัวข้อหน้าเราจะเอาอะไรมาพูดกันนะคะ ว่า
นะครับ
เราจะพยายามดึง topic ที่แบบว่า peak
เป็นที่สนใจของตลาดในช่วงนี้
คือเราจะมาเมาส์กันนั่นแหละค่ะ ไม่ได้แบบ คืออย่าเหมือนอาจจะเหมือนไร้สาระแต่คือก็เอามาพูดให้ลูกน้องรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แบบทางการมากว่าเอ้ยมันฉันฟังไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามจะหยิบยกขึ้นมาพูดกัน
โอเค
นะคะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขอนะอภัยนะตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะโอเคค่ะ
ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ